ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังเก่า ก็ทั้งในรูปแบบวิดีโอ VCD และ DVD ก็กลับมาพบกับผมนะครับ กับนายหนามเตยแนะนำหนังแผ่นนะครับ ซึ่งหนังแผ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งภาพยนตร์ครับในยุคแรกๆของการแสดงของพระเอกสุดหล่อ ตี๋หน้าหยกนะครับ อย่างเฮียหลิวของเราหลิวเต๋อหัวนะครับ กับภาพยนตร์ในยุคแรกๆที่ว่า สุดเดือดสุดดิบนะครับ ในยุคแรกๆนี่ หนังหลิวเต๋อหัวนี่จะเป็นหนังแบบโหดๆเดือดๆนะครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า ถนนนี้ข้าขอจองนะครับแต่ว่า ชื่อที่ใช้ได้ฉายในโรงภาพยนตร์ก็คือ เรื่อง ยิ่งกล้ายิ่งบ้านะครับ ยิ่งกล้ายิ่งบ้านี่ออกฉายในประเทศไทยในปี 2532 นะครับ ก็จะจำหน่ายโดยบริษัทสหมงคลฟิล์มจำกัด ก็นำแสดงโดยหลิวเต๋อหัวนะครับแล้วก็ ลูซิ่ง ลูซูหลินนะครับแล้วก็อีกคนคือ อะไรคนชื่ออะไรนะอูลินนะครับ แล้วก็ เดวิดไลท์นะครับก็ชื่อภาษาอังกฤษก็ครับ ปรากฏยากนะครับเพราะไม่มีชื่อภาษาไทยมาให้นะครับมีแต่ชื่อหลิวเต๋อหัวคนเดียวนะครับ ก็ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ เรื่องย่อคร่าวๆคือจะพูดถึงอากังนะครับอากังนี่ก็ เป็นนักเลงจากไต้หวันนะครับเขาก็ครั้งหนึ่งก็ไปแข่งรถเถื่อนนะครับแข่งรถมอเตอร์ไซค์เถื่อนแล้วก็ ไปฆ่า คู่แข่งตายนะครับ เขาก็เลย หนีการตามล่าจากแก๊งของตรงข้ามนะครับแล้วก็ เดินทางมายังฮ่องกงนะครับ เมื่อถึงฮ่องกงก็ เขาก็ไปพึ่งใบบุญเจ้าพ่อคนหนึ่งนะครับผู้มีอิทธิพล แก๊งของฮ่องกงนะครับ ก็เขาก็ทำเรื่องไม่ดีเรื่อง แบบธุรกิจเถื่อนนะครับให้กับเจ้าพ่อคนนี้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคืออากังนี่ก็ไปแอบหลงรัก เมียเก็บของเจ้าพ่อนะครับคืออาหลินนะครับ อาหลินนี่ก็ เป็นเมียเก็บของเจ้าพ่อนะครับแต่เขาก็มีใจให้กับอากังนะครับเพราะเขาอยู่บ้านเดียวกันนะครับเพราะเจ้าพ่อ ก็ส่งให้เขาไป อยู่บ้านเดียวกับอาหลินนะครับก็เลยทำให้สองมีความสัมพันธ์ แบบว่าแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะครับ ก็เลย แต่ ต่อไปทำมาแล้วก็ เหมือนกับว่าอากังพอน่าจะรู้ตัวว่าถูกเจ้าพ่อคนนี้หลอกใช้นะครับเขาก็เลยแบบ อยากจะกลับตัวนะครับ แต่ว่า อย่างว่านะครับขี่หลังเสือแล้วก็ ลงมายากนะครับก็เลย มันก็ยากสักหน่อยนะครับสำหรับตัวกังนะครับยังไงก็ ไปติดตามหาชมกันนะครับกับ ยิ่งกล้ายิ่งบ้านะครับภาพยนตร์สุดมันอีกหนึ่งเรื่องของหลิวเต๋อหัวนะครับ ก็จุดเด่น ของหนังเรื่องนี้ก็มีอยู่ตอนแรกๆนะครับใครเคยได้ชมนะครับตอนที่ว่าเป็นเหมือน เทศกาลกินเจไหว้เจ้าเนี่ยนะครับแล้วก็มีการจุดประทัดนะครับแล้วก็มีร่างทรงแสดงอภินิหารต่างๆนะครับแล้ว ฉากเปิดเรื่องคุณก็จะได้เห็น หลิวเต๋อหัวก็ ไหวประทัดเต็มตัวนะครับแล้วก็จุดนะครับเป็นฉากที่ว่า ตื่นตะลึงนะครับฉากนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช้ประทัดจริงหรือประทัดปลอมนะครับ ก็ดูแล้วว่ามัน หนังนี้ก็มันมารวบรวมเห็นในเหตุการณ์จริงเลยนะครับก็ดูเป็นฉากที่ว่าตื่นตะลึงมากนะครับ ถ้าเป็นของจริงแสดงว่าหลิวเต๋อหัวเนี่ยมีร่างทรงแน่ๆนะครับถ้าใครได้ชมฉากนี้นะครับ อันนี้มาว่าถึงตัวแผ่นนะครับ ตัวแผ่นนี้เป็นของบริษัท MPEG นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ครบทุกอย่างครับ กับความ ยำนะครับ ไม่รู้จะพูดเป็นยังไงกับหนัง ของ MPEG เนี่ยจะเป็นแนวนี้หมดนะครับปกก็ยำ หนังก็ยำมาแล้วก็ เสียงภาคนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเสียงภาคนี่ก็ ภาคกันเองนะครับส่วนภาพนี่ก็ จะมืดทึบดูไม่ชัดเหมือนหนังสู้มาจากโรงภาพยนตร์นะครับ นะฮะแล้วก็ปกก็จะแนวนี้นะครับก็คือว่า ก็จะมีภาพอะไรที่ใส่ๆมาก็จะใส่ๆมานะครับนะฮะ ถ้าเกิดว่า จะทำจริงกับจุดเด่นก็คือฉากนี้นะครับฉากที่เดี๋ยวตัวหัวคล้องประทัดนะครับ ก็เป็นภาพเด่นไปเลยนะครับเป็นภาพใหญ่ไปเลยนะครับ จะสวยงามมากกว่านี้นะครับ นี่ก็ ใส่ฉาก ไม่รู้จะใส่ภาพนี้มาทำไมนะครับ มันจะอยู่ปกหลังอะไรที่มากกว่านะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูปกหลังกันนะครับ แต่ปกหลังนี่ก็โอเคนะครับ จะมีภาพประกอบนี่ครับสิ่งเด่นๆมาจากตัวภาพยนตร์นะครับ ถ้าว่าจัดระเบียบ ได้ดีนะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ชื่อภาพยนตร์แล้วก็ เรื่องย่อนะครับ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อนักแสดงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็รายละเอียดของแผ่นนะครับ แผ่นแท้นะครับ ตารับรองจากกรมตรวจสอบภาพยนตร์นะครับ มาดูด้านในกัน คือว่า นี่ฮะ แล้วก็มี ภาพประกอบด้านในนะครับแถมปกในมาให้นะครับ เป็นภาพ นางเอกตอนทำแท้งนะครับฉากแรกๆนะครับ ที่อากังไปบ้านของอาหลินนะครับ แผ่นนั้น ตัวแผ่นนั้นก็ ตัวภาพของหลิวเต๋อหัวภาพประกอบใช้โทนเดียวนะครับแต่ตัวแผ่นนี้ใช้ เป็นสะท้อนแสงนะครับ ฮะ แผ่นนี้แผ่น2นะครับแผ่น2นี่ ใช้โทนสีชื่อของภาพยนตร์ต่างกันนะครับแผ่น2นี่ใช้ สี ฟ้านะครับสีม่วงนะครับ เนี่ยและสีภาพสกรีนก็ต่างกันด้วยนะครับ แต่ปกไปแถมภาพประกอบปกหลังมาให้นะครับนี่เป็นปกขาวนะครับ ซึ่งจะพูดเมื่อกี้ก็คือ ยิ่งกล้ายิ่งบ้านี่ ผมเห็นแต่ของเวอร์ชั่นของ MPEG เจ้าเดียวนะครับไม่เห็นเจ้าอื่นผลิตมานะครับ ถ้าท่านใดมีเวอร์ชันอื่นของคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ อยากให้บริษัทอื่นทำมามากนะครับอย่าง EVS หรือว่า United หรือว่าหนังป่องเนี่ยครับเป็นมาก่อนนะหนังเก่าๆครับ มันก็คงจะดีกว่านี้นะครับ นี่ก็ เขาก็ว่า มันต้องมีเก็บไว้นะครับก็เป็นหนังจีนในตำนานหนังยุคแรกของหลิวเต๋อหัวนะครับนะฮะ ซึ่งก็บอกที่เกิดไว้ข้างต้นนะครับก็คือ ปกไม่สวย ภาพไม่ชัด เสียงภาคก็เอามาพากเองนะครับออกโคนออกทะเลหมดแล้วนะครับสำหรับแผ่นนี้นะครับ แต่ว่าที่ว่ามันทรงคุณค่าอย่างนึงคือมันมีแผ่นเดียวในประเทศไทยนะครับที่เป็น หนังภาคเวอร์ชั่นภาคไทยนะครับ ถ้า ไม่ติติงเรื่องหัวภาษานี่ก็ไปหาชมมาได้ใน YouTube นะครับ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Runaway Blue นะครับ ลองพิมพ์มาไปนะครับก็ มีให้ชมกันนะครับแต่เป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่าภาพนั้นคมชัดนะครับ ยังดีมาดูแบบนี้นะครับโอ้ภาพนี่เหมือนหนังซูมนะครับ หนังนี่ว่าแอบซูมจากโรงภาพยนตร์มาสมัยก่อนนะครับไม่รู้เขาจะได้ก๊อปปี้หนังมาจากไหนนะครับทุกเรื่องนะครับของบริษัทนี้นะครับคือ ภาพนี่มันหนังซูมหมดนะครับแล้วก็เอา หนังมาพากย์เองนะครับ โทนออกทะเลหมดเลยนะครับก็เสียอรรถรสในการชมนะครับ เพราะว่า หนังเรื่องนี้นี่เขาฉายในภาพยนตร์ก็เวอร์ชันแรกที่ว่า พากย์เสียงก็อินซีนะครับ อินซีก็รู้แล้วว่าพากย์สนุกขนาดไหนนะครับ แต่มาพากย์เองนี่ก็ จบเลยนะครับ แต่ที่ว่านักสะสมต้องมีคือว่าถ้าเห็นขายตามเว็บไซต์นะครับ ก็คือว่าเป็นหนังยุคแรกๆของหลิวเต๋อหัว แล้วก็ เป็นแผ่นเวอร์ชันไทยแผ่นเดียวที่ว่ามีผลิตและจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องมีเก็บไว้นะครับแล้วก็แฟนพันธุ์แท้หลิวเต๋อหัว แล้วก็แฟนพันธุ์แท้ทางฮ่องกงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ข้อมูลใดผิดพลาดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพก็ขออภัยมาที่นี้นะครับ เพราะเป็นการด้นสดแล้วก็ไม่ได้มีการตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากช่วยให้กำลังใจช่องช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าแล้วหนามเตยจะมาแนะนำหนังแผ่นดีๆเรื่องอะไรอีกก็ โปรดช่วยกรุณาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นายหนามเตยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ